เบลล่า ราณีแชร์ภาพนี้ยืนเคียงข้างวิล ชวิณ คนมีความรักละมุนเวอร์ เรียกได้ว่าหลายคนต่างเรียกร้องกันปรากฏตัวคู่กันของเบลล่า ราณีแคมเปนและวิล ชวิณนักธุรกิจชื่อดังเจ้าของฉายาพี่หมื่นล้าน นับตั้งแต่เปิดตัวอยู่ในระหว่างศึกษาดูใจกัน ก็มีภาพคู่เพียงภาพเดียวออกมาให้เห็น และภาพคู่อื่นๆนั้นที่ถูกแชร์ลงในโลกโซเชียล ส่วนใหญ่แฟนคลับทั้งหลายก็บังเอิญไปเจอ แล้วแชร์ความน่ารักมาให้ทุกคนได้ชม และล่าสุดภาพคู่ของทั้งสองคนก็ยังไม่มา แต่ภาพยืนเคียงข้างกันในโฟโต้กรุ๊ปมาแล้ว โดยเบลล่าได้แชร์ลงในสตอรี่ส่วนตัว แค่ยืนข้างกันก็ทำเอาแฟนคลับคู่นี้อิ่มอกอิ่มใจไม่ใช่น้อย และภายในภาพประกอบไปด้วยผู้ใหญ่คนสนิท ทิปปี้สุพรทิพย์ ไฮโซนักธุรกิจคนดัง เรียกได้ว่าคู่นี้เขาหวานละมุนเวอร์มากเลยล่ะค่ะ น่ารักสุดๆ